โอเคครับ วันนี้เราอยู่ในรายการ Gamecity ครับ แล้วก็มีเหมือนแขกรับเชิญแค่มาลุ้นดูหน่อยๆ โอเคสวัสดีครับแขกรับเชิญไม่ใช่อินดี้นะ อ่ะ ชื่ออะไรครับ
ดี
ชื่ออะไรอ่ะ
ภู
ภูมิครับ
ชื่อภูมิ
ภูมิเออกูรู้แล้ววันนี้จะมาครับหมวกใบที่สองหรือสามวะไม่รู้แหละ หมวกไม่ไหนก็ได้ ซึ่งกูก็มีไอฮะอะดีคอเอออะไรไม่รู้แหละไอฮะอะ อ่านไม่เป็น
เติ้งลุงจมแน่ครับ
แหละ แหละ รีคอมเมเตอร์อะไรแล้ว มานะครับ เรามาเข้าดาวกันสามสองหนึ่งหนึ่งศูนย์ โอ้ อะไรวะ อะไรวะ What is What is เป็นของ medic เป็นของ medic เอ้ยแต่ก็เท่เหมือนกันหน่อย เท่ๆหน่อย รู้สึกเท่หน่อยรู้สึกมีระดับความเท่ของ medic ก็ มึงรู้ไหมกูเสียของไปกี่อย่าง มึงรู้ไหมมึงดูกระเป๋าของกู หายไปหนึ่งหน้า ไม่รู้แหละกี่หน้าแต่ที่กูเก็บไว้ของ ซึ่งเราจะมาเช็คราคากันว่า เอ่อไออาวุธที่กูเสียไปเนี่ย เออ กับเอ่อ นางของ medic นี่รวมกันได้กี่บาทกันครับ โอเค มาดูเลย ก่อนอื่นขอจัดของแป๊บหนึ่งครับ นี่ของเยอะ โอเค ก็หายไปเยอะ โอเค เรามาเช็คราคากัน <coughs> ซึ่งเป็นของใหม่เปล่า หรือของเก่า อ่ะ ดูเหมือนของเก่า อ๋อ นี่ไง นี่ ราคา ร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท ใช่ คุ้มไหมวะ คุ้มไหมวะ แล้วก็หนวดเขาด้วยอะไร อะไร โอเค ก็ ไม่ขาย มันขายไม่ได้ เอ้ย ขายได้นี่วะ เดี๋ยวไม่รู้อะแต่ที่รู้เดี๋ยวเพื่ออาจจะนี่เอามาคอมไบกัน ระหว่างหมวกไอ้นางงูอันนี้ this and อืมไม่รู้แหละ โอเค แล้วขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้แหละขอบคุณครับบายสวัสดีครับวันนี้ในราย Gamecity นะครับ ก็ไม่ต้องหรอก เดี๋ยวเอาไปตัดก็ได้ อ่ะ เราจะไม่อยากได้ มา เราจะค้ากับผ้าคลุมนางโง่ของไซเปอร์ โอเคครับ ซึ่งไซเปอร์ผมก็เป็นอย่างนี้แล้ว อ๋อเท่ โอเค เรามาเริ่มเลย เพราะแม่งมีสไตล์อย่างนี้เยอะหน่อยก็ อ่า ก็คราฟไปเลย มา มาแล้วเขาดาวสาม สองเอ๊ะ เอาใหม่ใหม่สาม สองหนึ่งหนึ่งศูนย์ อ้าว what this เท่กว่าเดิมมั้ง โอ้ย เท่ว่ะ เท่เท่เท่เฮ้ย เท่อยู่ เท่อยู่ โอเค ก็ดีเหมือนกัน จบแล้วบาย